สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 132 Gold Robot Scalping วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนการสร้าง EA Hedging แบบง่ายๆ แนวความคิดนี้นะครับ ผมได้มาจากผู้เรียนท่านหนึ่งไปซื้อ EA มาจาก MT4 Market แล้วเขาเอากราฟการทำงานมาให้ผมดูนะครับ หัวใจสำคัญของ EA ตัวนั้นนะครับ เพียงแค่เปิดไม้ hedging ทุกครั้งนะครับ ที่เปิดไม้ buy ทุกครั้งที่เปิดไม้ sell ผมเอาหลักการเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับ มาสร้างเป็น EA ตัวอย่างที่ 132 เพื่อให้เป็นสารตั้งต้นนะครับสำหรับผู้เรียนในกลุ่มนำไปต่อยอดพัฒนานะครับ หลักการทำงานของ EA ตัวอย่างที่ 132 นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ผมใช้บล็อก Time Bomb Up มาหาสัญญาณนะครับ อัตราการเพิ่มขึ้นของราคาต่อวินาทีนะครับ ในค่าเริ่มต้นเนี่ยผมใช้ 100 pip ภายใน 5 วินาที ถ้ามีสัญญาณนะครับ ราคาพุ่งขึ้นนะ100 pip ภายใน 5 วินาที ผมก็จะทำการเปิดไม้ buy และในขณะเดียวกันนะครับ ผมตั้ง PendingOrder sell รอไว้นะครับ เช่นเดียวกันครับ ผมใช้บล็อก Time Bomb Down ถ้ามีอัตราการลดลงของราคา 100 pip ภายใน 5 วินาที ผมจะทำการเปิดไม้ sell ใช่ไหมครับ และในขณะนั้นผมก็จะเปิด hedging นะครับ เป็น PendingOrder buy รอไว้ แน่นอนครับ ถ้าเปิดแล้วนะครับ เปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งลง มันก็ต้องไปชนเลยครับ PendingOrder sell ใช่ไหมครับ แล้วก็แก้ไม้ไป เปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งขึ้น มันก็ต้องไปชน PendingOrder buy แล้วก็แก้ไม้ไปใช่ไหมครับ หลักการง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ ยังไม่ได้เอาอะไรครับ กลยุทธ์อื่นมาประกอบนะครับ สามารถนำไปทดสอบกับทองคำในปี 2024 นะครับ ระยะเวลาการทดสอบตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 1 2024 นะครับ ถึงเดือน 9 ปี 2024 ออกไม้ 9,000 กว่าออเดอร์ ได้กำไรเกือบ 50% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิครับว่า EA ตัวนี้เขียนกันอย่างไรนะครับ และใช้งานมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน หลังจากที่ผู้เรียนนะครับได้ EA จากผมไปใช่ไหมครับ ก็นำไปเปิดใน FxDreema นะครับ เปิดแล้วผู้เรียนจะเห็นว่า อุ๊ย เขียนง่ายมากเลยนะครับ 5 นาทีก็เสร็จแล้วใช่ไหมครับ มาดูการทำงานของมันนะครับ เริ่มต้นที่ constant ก่อนนะครับ EA name เก็บชื่อของ EA นะครับ lot เท่ากับ 0.02 นะครับ lot ตัวนี้แหละนะครับ จะเป็นขนาด lot size นะครับของไม้แรก ไม่ว่าจะเป็นไม้ buy หรือเป็นไม้ sell นะครับ ผมใช้ขนาด 0.02 นะครับ backtest mode นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพตอนที่เราต้องการจะ backtest โดยที่เราไม่สนใจข้อมูลบนชาร์ตใช่ไหมครับ เราก็ต้องเปลี่ยนค่าเป็น true นะ แต่ค่าเริ่มต้นเนี่ยผมตั้งเป็น false ไว้นะครับ Data type ของ backtest mode เป็น boolean นะ ต่อมานะครับ pip to right 100 pip to fall 100 time to wait 5 ไอ้3พารามิเตอร์นี้นะครับ จะนำไปใช้ในการตั้งค่าบล็อก time bomb up time bomb down นะครับ TP 200 นะครับ ก็คือระยะ take profit ของการเปิดไม้แรกนะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ buy หรือไม้ sell เนี่ย ผมตั้งระยะ take profit ไว้ 200 pip นะครับ hedging lot 0.01 ผมจะเปิดไม้ hedging เนี่ย 0.01 นะครับ โดยเป็นไม้ PendingOrder นะครับ SL 100 นะครับ ตั้ง stop loss นะครับ ให้ไม้ buy ไม้แรก ให้ไม้ sell ไม้แรกที่ 100 เห็นไหมครับ ผมใช้ risk reward ratio 1:2 ใช่ไหมครับ เอากำไร 2 เท่านะครับ HB price offset HS price offset นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตำแหน่งระยะ price offset นะครับ ก็คืออะไรครับ เปิดไม้ buy แล้วใช่ไหมครับ pending order sell ก็จะอยู่ห่างจากราคาเปิดไม้ buy 50 pip เปิดไม้ sell แล้วนะครับ pending order buy ก็จะห่างจากไม้ sell 50 pip นั่นเองนะครับ ส่วนตำแหน่ง stop loss และ take profit ของไม้ hedging นะครับ ใช้อะไรครับ HTP กับ HSL นะครับ ก็คือขนาด 100 pip นั่นเองนะครับ มาดู variable นะครับ มี total lot total count นะครับ 2 ตัวนี้นะครับ จะดึงข้อมูลมาจาก bucket of close trade นะครับ ว่าปิดออเดอร์ไปแล้วกี่ไม้ ปิดออเดอร์ไปแล้วกี่ล็อตนั่นเองนะครับ Open Price B Open Price S นะครับ ค่าเริ่มต้นเป็น 0 นะครับ กดอัปเดตทุกครั้งนะครับ ที่มีการตั้งค่า constant และ variable มาดู area ที่ 1 เลยนะครับ เราจะเปิดไม้แรกนะครับ เราก็นำบล็อก no trade slash order มานะครับ ตัวบล็อก no trade slash order หมายความว่ามันจะตรวจเช็คนะครับว่าขณะนั้นนะครับ ไม่มีการเปิดไม้ buy ไม่มีการเปิดไม้ sell ไม่มีการเปิด pending order buy ไม่มีการเปิด pending order sell นะครับ ถ้ากราฟโล่งๆ ว่างเปล่านะครับ มันก็จะมาพิจารณาการเปิดไม้ buy ฝั่งซ้ายมือนะครับ เอาบล็อก time bomb up จาก various signal มา เห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ FxDreema เป็นเครื่องมือที่มีบล็อกสำเร็จรูปให้เราใช้งาน เราเพียงแค่เรียนรู้มันแค่นั้นเองนะครับบล็อก time bomb up เราก็ใส่ค่าเลยนะครับ pip to right 100 pip time to wait 5 วินาทีใช่ไหมครับ นั่นย่อมหมายความว่าถ้ามีสัญญาณมี impulse พุ่งขึ้น 100 pip ภายใน 5 วินาที เราก็จะมาเปิดไม้ buy ก่อนเปิดไม้เอา once per bar มากรองให้ครับ เพราะเราต้องการแค่ไม้เดียวใช่ไหมครับ เปิดไม้ buy ขนาดเท่าไหร่ครับ 0.02 ล็อต ตั้ง stop loss ไว้ 100 pip take profit ไว้ 200 pip นะครับ และในขณะเดียวกัน เราจะเก็บตำแหน่งราคาเปิดไม้ buy ไว้ในตัวแปร open price b ใช่ไหมครับ เราก็ใช้บล็อก for each trade นะครับ filter by type เลือก buy เพราะเราพิจารณาไม้ buy ใช่ไหมครับ loop direction เรียง oldest to newest ก็คือเราจะเอาไม้เก่าสุดนะครับ ส่งออกมาแค่ข้อมูลเดียวเห็นไหมครับ not more than n trade เราใส่ 1 นะครับ และนำบล็อก modify variable มาดึงข้อมูลจาก for each trade ที่มันส่งมาเนี่ยนะครับ ที่เป็นไม้ buy เก่าที่สุดเนี่ยนะครับ เลือกเป็น open price ก็คือราคาเปิดนะครับ เก็บไว้ในตัวแปร open price b แน่นอนครับ ตัวแปร open price b ก็จะเก็บตำแหน่งราคาเปิดของไม้ buy ไว้นะครับ และจุดนี้แหละครับที่เราจะนำไปใช้นะครับ เราใช้บล็อก sell PendingOrder มานะครับกำหนดราคาที่เราสนใจนะครับ เราเลือกเป็น custom price นะครับ อ้างอิงจากตัวแปร open price b ดังนั้นจุดที่เราสนใจคืออะไรครับ ราคาเปิดของไม้ buy ใช่ไหมครับ ไม้แรกใช่ไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ price offset เราใส่เข้าไปเท่าไหร่ครับ 50 ถ้าเราใส่เป็นค่าบวกเนี่ย มันจะได้เป็นอะไรครับ sell stop นะครับ sell stop นะครับ ก็คือเปิดไม้ buy นะครับ แล้วอะไรครับ PendingOrder sell จะไปรออยู่ตำแหน่งด้านล่างนั่นเองนะครับ เราเอาขนาด lot size 0.01 นะครับ ผมใส่ 0.01 ผู้เรียนอาจจะเปลี่ยนเป็น 0.02 ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วผลการทดสอบจะเป็นตัวบอกเราว่าค่าไหนเหมาะสมนะครับ Stop loss 100 นะครับ Take profit 100 pip เอาค่าคงที่นะครับ constant HTP กับ SSL มาใส่นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันกับฝั่ง sell รอสัญญาณเปิดไม้ sell เราก็ใช้ time bomb down นะครับ ถ้ามีอะไรครับ pip to fall นะครับ ราคาลดลง 100 pip ภายในเวลา 5 วินาที เราก็จะเปิดไม้ sell เอา once per bar มากรองด้วย เปิดไม้ sell ด้วยขนาด 0.02 ล็อตใช่ไหมครับ อ้างอิงค่าคงที่ล็อต stop loss 100 pip take profit 200 pip นะครับ และเอา for each trade มานะครับ ส่งข้อมูลไม้ sell เก่าที่สุด 1 ข้อมูลนะครับ มาให้ modify variable เก็บตำแหน่งราคาเปิดของไม้ sell นั้นนะ ไว้ในตัวแปร open price S เห็นไหมครับ ตัวแปร open price S ก็จะอะไรครับ เก็บราคาเปิดของไม้ sell ก่อน ไม้ sell ไม้แรกนั่นเอง ถูกไหมครับนำ buy PendingOrder มา นี่คือไม้ hedging นะ อ้างอิงตำแหน่ง Open Price S นะครับ แล้ว Price Offset ใส่ไป 50 pip เป็นค่าบวกนะครับ เราก็จะได้อะไรครับ เปิดไม้ sell แล้วนะครับ ตัว buy PendingOrder ก็จะอยู่เหนือราคาเปิดไม้ sell ไป 50 pip นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเปิดด้วยขนาด 0.01 ล็อตนะครับ ตั้ง stop loss take profit ที่ 100 pip นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ท่านก็จะได้อะไรครับ EA ที่มีประสิทธิภาพแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ถ้ามีการปิดออเดอร์เราก็ต้องมีการรีเซ็ตตัวแปรใช่ไหมครับ เราไปทำในหน้า on trade นะครับ ในหน้า on trade นะครับ ผมใช้บล็อก trade close นะครับ ถ้ามีการปิด order buy มีการปิด order sell แบบ take profit ก็คืออะไรครับ เปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้น ได้กำไรใช่ไหมครับ take profit ใช่ไหมครับ เราก็ให้มันลบ PendingOrder sell ทิ้งซะ เปิดไม้ sell ราคาวิ่งลง take profit ใช่ไหมครับ ก็ให้มันลบ PendingOrder buy ซะ เห็นไหมครับ หลักการง่ายๆ แค่นี้เองครับ วิธีลบ PendingOrder เราก็ใช้บล็อก delete PendingOrder จาก trading action มานะครับ ลบนะครับ PendingOrder buy PendingOrder sell ทั้งอะไรครับ limit และ stop นั่นเองนะครับ และเราต้องการจะแสดงข้อมูลอะไรบนชาร์ตบ้างนะครับ เราให้มันมาทำงานภายใต้บล็อก bucket บล็อกอะไรครับ backtest mode นะบล็อก backtest mode ตัวนี้ก็คือบล็อก condition นั่นแหละครับ เราสร้างเงื่อนไขดังนี้ครับ ฝั่งซ้ายเป็น value boolean backtest mode ค่าเริ่มต้นคือ false นะ false ก็คือ 0 ใช่ไหมครับ เราใส่เงื่อนไขใน condition ก็คือ backtest mode เท่ากับ 0 แสดงว่าเงื่อนไขเป็นจริง ถูกไหมครับ พอเงื่อนไขเป็นจริงในสภาวะปกติเนี่ย มันก็จะแสดงผลบนชาร์ตใช่ไหมครับ และดึงข้อมูลจาก bucket of close trade bucket of close trade นะครับ ผมให้เป็นตะกร้า ID สีส้มใช่ไหมครับ orange ใช่ไหมครับ เก็บข้อมูลทั้งไม้ buy และไม้ sell นะครับ และผมก็ดึงข้อมูลจากตะกร้า ID สีส้มนะครับ ที่มีทั้งข้อมูลไม้ buy ไม้ sell ที่ปิดออเดอร์ไปแล้วเนี่ยนะครับ เอาเขามาก็คือจำนวนไม้ เก็บไว้ในตัวแปร total count เอา lot นะครับ เก็บไว้ในตัวแปร total lot และเราเอาค่า 2 ค่านี่แหละครับ ไปแสดงบนชาร์ตใช่ไหมครับ ผ่านบล็อก comment เอา EA name โชว์มุมบนขวามือ balance equity ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เห็นไหมครับ โชว์อะไรครับ total count จากตัวแปร total count เราจะรู้ว่าโอ๊ยปิดไปแล้วกี่ไม้นะครับ ปิดไม้ buy ไปกับไม้ sell ไปกี่ไม้ เอา total lot นะครับ ดึงตัวแปรดึงมาค่ามาจาก total lot ใช่ไหมครับ ก็คือปิดไปแล้วกี่ล็อตนั่นเองนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูการ backtest กันนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูการ backtest นะครับ ตัวอย่างที่ 132 กับ XAU USD นะครับ time frame 1 นาที ในการทดสอบนี้ผมจะอ้างอิงการใช้บัญชี Gold Low Spread ก็คือจะใช้ spread 2สำหรับทองคำนั่นเองนะครับ การตั้งค่านะครับ เรามาตรวจเช็คนะครับ ผมให้ backtest mode มีค่าเป็น false นะ ก็คือแสดงนะครับ ข้อมูลบนชาร์ตด้วยนะครับ lot 0.02 นะครับ pip to right pip to fall 100 time to wait 5 นะครับ TP 200 นะครับ hedging lot 0.01 stop loss 100 นะครับ price offset ทั้งอะไรครับ pending order buy pending order sell คือ 50 pip นะครับ ตั้ง stop loss นะครับของไม้ PendingOrder ตั้ง take profit ของ PendingOrder ที่ 100 pip นะครับ กดโอเคไปนะครับ ลองดูการทำงานนะครับ ระบบก็จะทำงานนะครับ มีการแสดงค่าบนชาร์ตเห็นไหมครับ EA name โชว์มุมบนขวามือนะครับ โชว์ balance โชว์ equity ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ โชว์ total count ก็คือไม้ที่ปิดออเดอร์ไปแล้วว่าปิดไปแล้วกี่ไม้ใช่ไหมครับ total lot นะครับ ขนาด lot size รวมกันนะครับว่าปิดไปแล้วกี่ไม้เนี่ยรวมแล้วได้กี่ล็อตนะครับ ก็จะมาโชว์ที่ total lot ค่าเหล่านี้ผู้เรียนนำไปต่อยอดได้นะครับนำไปคำนวณคอมมิชชั่นได้ใช่ไหมครับนำไปคำนวณ rebate ได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราลองมาดูการ backtest แบบไม่เอา Visual Mode กันบ้างนะครับ เวลาผมจะ backtest โดยไม่ดู Visual Mode นะครับ ผมก็จะเลือก backtest mode เป็น True นะครับ เพื่อให้การ backtest เนี่ยเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันทำงานนะครับ ได้ผลกำไรดีไหมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การทดสอบนะครับ เรามาดูสิครับว่าผลการทดสอบเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เห็นบาร์สีเขียวใช่ไหมครับ มันเต็มบาร์แสดงว่าอะไรครับ Modeling Quality เนี่ยดีมากถูกไหมครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ผมได้นำเข้า History Data นะครับ มาจาก Quant Data Manager ซึ่งมี Modeling Quality 99%นะครับ การทดสอบ Mismatch Chart Error เป็น0นะครับ ก็คือการทดสอบเนี่ยเชื่อถือได้นะครับ ผู้เรียนสังเกตไหมครับว่า Max DD แล้วก็ Relative DD เนี่ยนะครับ มีเพียงแค่ 6%เองนะครับ 6.85%นะครับ ส่วน Relative Drawdown นะครับ อยู่ที่ 7.44%ต่ำมากนะครับ สามารถใช้หลักการนี้ไปใช้ในการสอบกองทุนได้ด้วยนะกำไรนะครับจากการทดสอบนะครับ 49.2%อันนี้ทดสอบมาเป็นระยะเวลา 9 เดือนนะครับจำนวนการออกไม้ 9,667 ออเดอร์ เรียนมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ผู้เรียนคนไหนมีคำถามสงสัยนะครับ ส่งคำถามมาสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ และนะครับ ใครต้องการที่จะลงเรียนคอร์ส EA ออนไลน์กับผมนะครับ พร้อมรับ EA ประกอบการเรียนการสอนเนี่ยฟรีนะครับ ทุกตัวอย่างนะครับ ก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยมี 2 ช่องทางนะครับ ท่านจะสมัครสมาชิก GOFX ก็ได้ หรือจะสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของผมก็ได้นะครับ สมัครเรียบร้อยแล้วแจ้งให้ผมทราบที่ Line Official Account เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ